สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Win Win Inside Games นะฮะ
Win Win Inside Game
กลับมาเจอคุณผู้ชมตามเคยครับ ทุกวันศุกร์ครับ
ค่ะ
จะเจอกับผมต้า Mr.Team ครับ
Ley Little Devil ค่ะ
เพื่อพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลในอาทิตย์ต่ออาทิตย์นะฮะซึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานะสองคู่ที่เราได้พูดคุยกันไป
ค่ะ
เป็นเกมระหว่างเอเวอร์ตันเปิดบ้านต้อนรับเชลซีของ
<laughs>
เลนะฮะ แล้วก็
ไม่อยากจะพูด
อีกหนึ่งแมตช์คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เปิดโอลด์ทราฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนศึกแดงเดือดครับลิเวอร์พูลแล้วก็เราก็ได้รู้ผลกันแล้วว่าเป็นยังไงนะฮะซึ่งทั้งหมดไปดูเป็นทางการอีกทีแล้วกันว่าผลเป็นยังไงบ้างครับสำหรับสองคู่ที่ผ่านมาของคู่ที่เราคุยกันไป
ค่ะ อือฮึ
ตามนี้เลยครับ
ส่วนผู้โชคดีนะคะ ที่ร่วมเล่นเกมในสัปดาห์ที่แล้วจะมีใครกันบ้างตามไปดูด้านนี้เลย
อืม จ้ะ ครับ เราจะเล่นกราฟิกไปให้ทั่วทุกทิศทุกทางของจอทีวีเลยนะฮะโอ้โหตอนนี้ก็ต้องพูดไปถึงคู่ที่เลยน่าจะปวดใจนิดนึง
มาก
เอเวอร์ตันนะฮะก็เอาชนะ
พูดเถอะพูดเถอะไม่เป็นไรหนูทำใจแล้ว
เอาชนะเชลเอาชนะเชลซีไปได้สามประตูต่อหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าเป็นเกมที่เอเวอร์ตันเล่นได้ดีมากๆแล้วส่งผลให้ตอนนี้เชลซีเนี่ยตกไปอยู่ในอันดับสิบเจ็ดซึ่งเป็นสามทีมท้ายตารางแล้วซึ่งหู
<laughs> เชลซีค่ะ ค่ะ ท้ายตาราง ใช่แล้ว
สถานการณ์ของโชเซ่มูรินโญ่นี่ไม่ค่อยดีเลยนะก็ต้องติดตามกันต่อไปซึ่งนัดต่อไปของเชลซีเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งคู่ที่เราจะคุยกันในสัปดาห์นี้ด้วย
ค่ะ ใช่แล้ว
ส่วนอีกคู่หนึ่งเนี่ยแมนยูกับลิเวอร์พูลเนี่ยในช่วงเลแมนหรือเลมั่วเนี่ยปรากฏว่าเกือบถูกครับคุณผู้ชม เลทายว่า
สาม
สามศูนย์อ่าแล้วกลายเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นการเปิดตัวกองหน้าคนใหม่ด้วยของแมนยูอย่างอองโตนี่มาร์เซียลนะฮะยิงไปหนึ่งประตูทำให้โหตอนนี้แฟนลิเวอร์พูลนี่ก็ต้องสงบปากสงบคำนิดนึงนะฮะเพราะว่าทีมของเขานี่ตกไปอยู่อันดับสิบส่วนแมนยูตอนนี้อยู่อันดับสาม
สามศูนย์ ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็ทั้งหมดทั้งปวงก็เป็นเรื่องราวของสัปดาห์ที่แล้วนะฮะเดี๋ยวสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีสองคู่เช่นเดิมที่เราจะคุยกันช่วงเลแมนหรือเลมั่วนะซึ่งจะเป็นการเลือกเอาสองคู่มันๆนะฮะเอามาคุยกันหน่อยว่ามีโอกาสจะเป็นอย่างไรนะฮะโดยเฉพาะ
ค่ะ ค่ะ
สัปดาห์นี้เนี่ยผมเลือกมาสองคู่โดยคู่แรกเนี่ยเป็นเกมใหญ่ครับซึ่งอาร์เซนอลเนี่ยจะเจอใครนะ
เชลซี
นะฮะจะไปเล่นกันที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้โชเซ่มูรินโญ่อาการไม่ดีเลยฮะทีมนี้ตกไปอยู่ในอันดับที่สิบเจ็ดครับแล้วก็ต้องการแต้มสุดๆแต่ดันต้องมาเจอกับอาร์เซนอล
ใช่ค่ะ ใช่
ซึ่งก็เป็นทีมแบบไม้เบื่อไม้เมากันมา
ไม่เบื่อไม่เมา
ระหว่างโชเซ่มูรินโญ่กับทางอาร์แซนเวนเกอร์นะฮะซึ่งสถิติที่เจอกันมานัดล่าสุดเนี่ย เล่นกันที่เวมบลีย์นะฮะก็เป็นเกม
ค่ะ
Community Shield ในเกมประเพณีก่อนเปิดฤดูกาลก็เป็นทางอาร์เซนอลเนี่ยเอาชนะเชลซีไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์โดยเป็นการเอาชนะโชเซ่มูรินโญ่ได้ครั้งแรกของอาร์แซนเวนเกอร์ฮะซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่ามูรินโญ่กำลังเมาหมัด
ค่ะ
แล้วก็เวนเกอร์เนี่ยกำลังอยากจะย้ำน็อตภาษาพี่ก็เรียกว่าย้ำน็อตอยากจะย้ำเอาชนะ
อือฮึ
แล้วให้มูรินโญ่เนี่ยเจ็บสุดๆไปเลย เลยคิดว่ายังไงในฐานะแฟนเชลซีอาร์เซนอลกับกับเชลซี
ไม่ต้องพูดถึงคือหนูก็รักเดียวใจเดียวอยู่แล้ว
ใช่ไหม
ใช่
อือฮึ
คือแบบไม่กล้าไม่กล้าจะแบบว่าไปเชียร์ทีมอื่นหนูต้องฟันธง
ครับ อือฮึ <laughs> ฟันธงว่าใครชนะ
ไอ้อย่าฟันธง เชลซีแน่นอน
กี่ประตู
เอาไว้สองพอ
สองเป็น
<laughs> สองพอ
สองประตูต่อศูนย์
สองประตูต่อศูนย์แล้วกันโอเค
อ่า
แล้วเขาจะไปเตะกันที่ไหนนะ
เล่นกันที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับบ้านของเชลซีสนามที่ได้ชื่อว่าเป็นสแตมฟอร์ดบริดจ์
สแตมฟอร์ดบริดจ์สนาม อะไรอะไรบาร์บี้แมทใช่ไหม
เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์อ่า
อ้าวไม่ใช่บาร์บี้แมท
บาร์บี้
บาร์บี้แมทใช่ไหม
อืมจะตลกไปถึงไหนวะบุ้ง
เอ้าหนูก็จำมาตลอดว่ามันคือบาร์บี้แมททำไมชื่อคิดขู่จังเลย
บาร์บี้แมตช์ครับแฟนคลับน้องเลทั้งหลายครับ
ไม่ใช่ ดาร์บี้แมทดาร์บี้แมท
มุกน้องเลครับลอนดอนบาร์บี้แมตช์นะฮะ
ไม่ได้มุกอันนี้คือเรื่องจริง อ่า
อ่ะก็เลก็บอกว่าจะเป็นทางเชลซีเนี่ยเอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์เนี่ยซึ่งสถิติทั้งคู่นี่เจอกันมาเนี่ยเป็นทางเชลซีเนี่ยสถิติเป็นรองอาร์เซนอลเล็กน้อยนะฮะในการใช่เล่นเล่นกันมาทั้งสิ้นเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบสามแมตช์ครับคุณผู้ชมครับเชลซีเอาชนะอาร์เซนอลไปได้แค่ห้าสิบสามครั้งส่วนอาร์เซนอลเอาชนะเชลซีไปได้หกสิบสองครั้งครับแล้วก็ต้องมา
เชลซี สองศูนย์ เล็กน้อยเท่านั้น อ่าฮะ นิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อยแต่ว่าจริงๆเชลซีเนี่ยต้องถ้าพูดตามความจริงคือเป็นทีมที่เพิ่งจะเติบโตมาในช่วงสิบปีหลังเพราะว่าได้เศรษฐีจากรัสเซียอย่างโรมันอับราโมวิชนะฮะมาเทคโอเวอร์ทำให้ความสำเร็จก็ค่อยมาเรื่อยๆนะฮะแต่ว่านัดนี้เนี่ยกำลังแย่ครับมูรินโญ่แล้วก็ต้องมาเจอกับอาร์เซนเวนเกอร์ที่เขี้ยวสุดๆในการเล่นเป็นทีมเยือนนะฮะแล้วก็ตัวรุกก็เจ๋งๆทั้งนั้น
ค่ะ อือฮึ
สองศูนย์ จะตามนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันในอาทิตย์หน้าแล้วกันนะครับว่าเลจะแม่นหรือเลจะมั่วนะฮะและนี่ก็คือคู่แรกครับเชลซีกับอาร์เซนอลผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกันอาทิตย์หน้าครับครับหลังจากคู่อาร์เซนอลกับเชลซีไปแล้วตอนนี้ก็มาถึงคู่ที่สองครับคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้ว หรือเลจามั่ว ค่ะ
ก็คัดคู่นี้มาเพราะผมอยากจะพูดถึงหนึ่งทีมในคู่นี้ที่จะลงเล่นในสัปดาห์นี้คือเลสเตอร์ซิตี้แต่ว่าคู่ที่สองนี่เป็นใครกับใคร
สโต๊กซิตี้ค่ะพี่แล้วก็เลสเตอร์ซิฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสโต๊กนี่มีใคร
อ๋อตกใจ
มีใครมีอะไรแบบว่าเส้นเลือดสโต๊กมันเป็นอาการเส้นเลือดอุดตันในสมองครับเลยครับไม่ใช่ทีมฟุตบอล
ก็สโต๊กไง ไม่ใช่เหรอมันคืออะไร
ทีนี้เรียกว่าสโต๊กซิตี้อ่า
อ๋ออ๋อมันต้องออกเสียงว่าสโต๊กสโต๊กซิตี้อ๋อ
อ่าสโต๊กซิตี้ นะฮะก็ทีมฉายาช่างปั้นหม้อนะฮะสโต๊กซิตี้ก็จะเปิดบ้านต
ทางปันหม้อ้
อนรับการมาเยือนเลสเตอร์ซิตี้ครับที่บริทาเนียสเตเดียมนะฮะซึ่งโอ้โหคู่นี้นี่อยากจะพูดถึงเพราะว่าเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยเป็นทีมที่มีเจ้าของเป็นคนไทยครับเลยครับ
ค่ะ อืมใช่คนไทย
แล้วก็ตอนนี้ก็ต้องถือว่าพอเปลี่ยนโค้ชมาเป็นคอริโอ
ค่ะ
ลานิเอรี่ปุ๊บเนี่ยดูรู้สึกว่าเกมในฤดูกาลนี้แน่นขึ้นเยอะเลยนะฮะแล้วก็เป็นหนึ่งในสองทีมเท่านั้นครับในลีกจนถึงตอนนี้ที่ยังไม่แพ้ใครเลยเนี่ยทีมอีกทีมที่ยังไม่แพ้ใครคือแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งห้านัดแรกเนี่ยเก็บไปสิบห้าคะแนนเต็มครับแล้วก็นำไปจ่าฝูงแต่เลสเตอร์เนี่ยตอนนี้อยู่ในอันดับสอง
ไม่เคยแพ้ใครเลย ใช่
ต้องถือว่าสุดยอดมากๆน่าติดตามมากเจอกันมาฤดูกาลที่แล้วครับทั้งสองทีมเล่นในในการเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยเป็นทางสโต๊กซิตี้ครับบุกไปชนะเลสเตอร์ถึงบ้าน
สุดยอด น่าติดตามมากคู่นี้ใช่ค่ะ
เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะฮะแล้วก็เป็นทาง เลสเตอร์ซิตี้ครับที่บุกไปชนะสโต๊กเหมือนกันเพราะฉะนั้นโอ้โหสูสีกันมากคู่นี้แต่เลสเตอร์ดีขึ้นมากในซีซั่นนี้เลยคิดว่ายังไงรู้จักหรือเปล่าทั้งสองทีมนี้
ค่ะ หนูชอบคำนี้หนูชอบสโต๊กมาก
สโต๊ก สโต๊กซิตี้ชอบสโต๊กใช่ไหมฮะ
สโต๊กเหรอ ใช่ หนูฟันธงสโต๊ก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 ซิตี้ค่ะ
อ่า
ชนะแน่นอนสามหนึ่งอ่ะ ให้สามหนึ่งให้หนึ่งให้หนึ่งนะ
โอ้โหสามหนึ่ง
ต่อต่อต่อรอง
เลสเตอร์ซิตี้จะแพ้เป็นนัดแรกครับคุณผู้ชมครับในเกมนัดนี้ฮะแล้วก็
ค่ะ คนไทยก็คนไทยเหอะ แต่ขอขอสโต๊กหน่อยเหอะ
นะ อ่าแล้วอินดี้เราอินดี้นะฮะ
แน่นอนแน่นอน
ก็เรียกก็ทายว่าจะเป็นสโต๊กซิตี้จะเปิดวิชานีเอาชนะเลสเตอร์ไปได้ซึ่งเป็นความพ่ายแพ้นัดแรกของเลสเตอร์เลยในฤดูกาลนี้จะมีเกร็ดนิดนึงครับคือสโต๊กซิตี้เนี่ยจะเป็นทีมที่ได้รับการทำสถิติมาว่าเป็นทีมที่เชียร์เสียงดังที่สุดในลีกนะฮะโดยสนามของเขาเนี่ยขู่ลูกทีมขู่ทีมเยือนทุกทีมที่มาเยือนที่นี่ครับ
ค่ะ ค่ะ ใช้เสียง ใช้เสียงขู่
ใช่เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องยากเหมือนกันที่เลสเตอร์จะบุกไปหรืออาจจะถึงขั้นแพ้อย่างที่เลบอกเลยก็ได้นะฮะโดยสโต๊กเนี่ยครับเมืองนี้จะเป็นเมืองที่ทำอุตสาหกรรมการปั้นหม้อเป็นหลักนะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ คล้ายๆกับเครื่องปั้นดินเผาอย่างนั้น
ใช่ใช่คล้ายๆอย่างนั้นอย่างถ้าในไทยเนี่ยก็จะมีจังหวัดเพชรบุรี ที่ทำ
เดี๋ยว
ฮะ
ตื่นตื่นตื่นเพชรบุรีนี่พี่จะไปซื้ออะไรคะหม้อแกงหม้อ
ไม่ใช่เหรอ
ไปบ่อยมันมีอะไร
ไม่ใช่ พูดถึงว่าเล่นมุกไปนิดหน่อยแต่จริงๆก็คือจังหวัดราชบุรีนะฮะที่
อ๋อ จะต้องมีอะไรที่เพชรบุรี
ทำอุตสาหกรรมการปั้นโอ่งเป็นเรื่องเราสโต๊กอ่าอะไรอย่างเงี้ยก็สโต๊กนี่เขาก็จะทำเป็นเครื่องปั้นดินเผาคล้ายๆกันนะฮะอ่ะตอนนี้ก็เข้ามาสู่ช่วง
โอ่งโอ่งมังกรอย่างนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Lucky to you ครับเลยครับ โดยช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงตอบคำถามนะซึ่งเราจะมีคำถามง่ายๆไปร่วมสนุกกับคุณผู้ชมทางบ้านนะฮะก็จะมีรางวัลทั้งสิ้น
ใช่ค่ะ
สิบสาม รางวัลครับคุณผู้ชมครับก็จะมีโทรศัพท์สามเครื่องเป็น Samsung เจ เจ็ด และ
ค่ะเสื้อลิขสิทธิ์จากสโมสรสิบตัว
อ่าเป็นสโมสรดังๆทั่วโลกที่เราจะเอามาให้คุณผู้ชมครับโดย
ค่ะ
จะมีคำถามง่ายๆถ้าคุณมีโอกาสเจอโชเซ่มูรินโญ่ คุณอยากจะบอกอะไรเขา
ทำไมเล่นได้เผยใจขนาดนี้
อันนี้ด่าละอันนี้ด่าอันนี้อันนี้ด่าแล้วอ่ะอยากจะบอกอะไรเขาให้กำลังใจเขายังไง
อ๋อยังยังยัง อ๋อ อ๋อพูดดีๆกับเขาก็ได้ไม่ต้องไปพูดจาแบบถักอะไรอย่างนี้เขาต้องการกำลังใจบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ ครับ อ่า ใช่ให้กำลังใจเขาอะไรแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะถือเอาอันนี้เป็นคำถามประจำสัปดาห์นี้เลยแล้วกันว่าถ้าคุณได้เจอกับโชเซ่มูรินโญ่เนี่ยคุณจะพูดอะไรกับเขา
ค่ะ
สิบสาม อันดับแรกครับที่ได้รับยอดการกดไลค์และการคอมเมนต์เยอะที่สุดจะได้รับรางวัลจากเราไปชื่อเพจอะไรเนี่ยก็ติดตามข้างล่างนี้นะฮะก็อย่าลืมกันนะครับของรางวัลมูลค่า
ค่ะ ใช่แล้ว ใช่
ห้าหมื่น บาททุก
รอยื้อ
สัปดาห์
ค่ะ
สิบสาม ขอบ
รางวัล
สิบสามรางวัลเยอะมากนะฮะ
ค่ะ
ก็ไปเล่นสนุกกันแล้วละกันนะฮะแล้วก็เอาโทรศัพท์ไปใช้เล่นเอาเสื้อไปใส่เล่นนั่นเลยนะ
ใช่ฟรีๆของฟรีอะไรอย่างงี้นะคะทายเพื่อความสนุกเฮฮาอย่าไปซีเรียสนะคะ
ฟรีๆนะฮะ นะฮะ
แบบไม่ใช่กูต้องได้กูต้องได้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนหนู
แหมรู้เชื่อว่าจะต้อง
ก็มีไปตอบบ้างอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปสร้างกระแส
ผมเชื่อว่าเขาจะต้องไปมีการตอบคำถามเพราะว่าเพราะว่าแฟนคลับเขาเยอะด้วยนะนะ
ไง เชลซีไม่ได้หรอต้องเข้าไปสร้างกระแสให้กำลังใจนิดนึง
งั้นคุณก็ต้องไปคุณก็ต้องไปจัดการเองนะฮะว่าจะยังไงก็ทั้งหมดนี้ก็คือรายการ
ค่ะ
Win Win Inside Game ประจำสัปดาห์นี้ฮะก็ขอบคุณผู้ชมสำหรับการติดตามแล้วกันนะฮะอาทิตย์หน้าเราจะมาคุยกันเรื่องอะไรฟุตบอลคู่ไหน
ค่ะ
แล้วเลจะเปลี่ยนชุดไปเป็นยังไงก็ติดตามกันสัปดาห์หน้าแล้วกันนะฮะวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับผมต้า
ค่ะ
Mister Team ครับ
และเล Little Devil ค่ะ
ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า Win Win Inside Game เจอกันสวัสดีคร
ดีใจแก บ๊ายบัาย
บ